สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ยักษ์อยากเล่านะครับเหมือนเช่นเคยครับ story โลกของลูกหนังแบบนี้นะครับเล่าสู่ฟังแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับเหมือนพี่เล่าให้น้องน้องเล่าให้พี่เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังนะครับเป็นประจำนะครับทุกสัปดาห์ประมาณนี้นะฮะอังคารพฤหัสอาทิตย์นะฮะก็จะมีเรื่องเล่าบ้างมีเล่าหลังเกมบ้างแล้วแต่สถานการณ์นะครับวันนี้เนี่ย หยิบยกในเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาคุยกันหน่อย จริงๆมันอยากคุยมาหลายวันแล้วเพียงแต่ว่าจังหวะเวลามันไม่ได้ลงตัวเท่าไหร่นะฮะก็ต้องมาทำหลังเกมของลิเวอร์พูลก่อนใช่ไหมเออนะฮะที่เป็นทีมรักอ่าอะไรประมาณนั้นส่วนแมนยูไนเต็ดก็ก็รู้แหละครับว่ามันกำลังอยู่ในช่วงของของวิกฤตแหละนะครับแพ้ติดต่อกันมา สองสาม เกมแล้วเพราะฉะนั้นนะคงคงต้องมาหยิบยกกันหน่อยครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับสถานการณ์ของโอเลกุนนาร์โซชาคือเอาจริงๆนะฮะเราไม่ได้จะมาแบบ วิเคราะห์หรือเอ่อ จัดไปตัดสินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คือเอาแค่ คนปกติธรรมดาทั่วๆไปครับ กับการมองเข้าไปถึงองค์กรองค์กรหนึ่งอะ ที่ทำไมมันยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีวะ ทำไมผลประกอบการมันยังขาดทุนอยู่เรื่อยๆวะหรือทำไมเอ่อ เอ่อทำอะไรแล้วมันมันไม่เปรี้ยงมันไม่ปัง หมายถึงในแง่ของผลงานนะครับเปรียบเทียบกับว่าเออเป็นบริษัทองค์กรมันก็ต้องมีกำไรถูกไหมอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูว่า ถ้ามันจะทำให้มันดีขึ้นนะครับโอเลกุนนาร์โซชาควรจะต้องทำอย่างไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปแป๊บหนึ่งฮะ ผมมีอะไรมาอวด ตานา <laughs> เน่ มาแล้วนะครับอ่านะฮะเขาเรียกปุ่มเงินของ YouTube นะครับโล่เงินแล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะครับอ่าแต่แต่เห็นเห็นในใน เขาเรียกว่าช่องทางอย่างเป็นทางการของ YouTube เนี่ยเขาบอกว่าเป็น ปุ่มเกียรติยศอ่า สีเงินนะครับมอบให้ในฐานะที่ช่องของคุณนั้นผ่านหลัก หนึ่งแสน subscribe เรียบร้อยแล้ว เอามาเนี่ยนะฮะ นอกจากจะจะเอามาอวดแล้วนะครับยังยังเอามาแบบขอบคุณทุกคนด้วยครับว่า ป้ายเงิน ชิ้นนี้นะครับ ทุกคนที่อยู่ในช่องนี้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด ผมทำนะฮะแล้วก็มีน้องตัดต่ออยู่หนึ่งคนชื่อว่าน้องหนึ่งนะครับสุรัตน์ทองประเทือง อ่าก็ก็ทำมาอยู่สองคนแค่นี้เองที่เหลือก็คือเป็นทุกคนที่อยู่อยู่ในช่องนี้แหละนะครับคอยติดตามคอยกดไลค์คอยอ่าเพิ่มยอดวิวให้คอยกด subscribe ให้เพราะฉะนั้น ผมว่าเราควรจะต้องยินดีร่วมกับมันไปพร้อมๆกันนะฮะขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ที่ทำให้ช่องเติบโตมาขนาดนี้นะครับก็ก็อยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นนานๆแล้วกันนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการได้โล่เงินนี้จากทุกคนมาครับขอบคุณครับ ถ้าเราจะขอทั้งหมดห้าข้อเนี่ยนะฮะ ในยุคของโอเลกุนนาร์โซชา หนทางที่มันง่ายที่สุดกว่าจะผ่านทั้งห้าข้อนะฮะ คือการเปลี่ยนกุนซือครับ มาที่เรื่องของโอเล่ กุนนาร์ โซลชาครับโดนไม่เว้นแต่ละวันเลยนะครับผม ลองมองแล้วก็ จริงๆก็เก็บเกี่ยวข้อมูลจากจากบรรดาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการเนี่ยแหละนะครับรวมถึงบทวิเคราะห์ต่างๆในในสื่อของต่างประเทศบ้างวันก่อนเนี่ย แกรี่ เนวิลเพิ่งมาจัดทีม คือมันมีคนถามใน Twitter ครับว่าเฮ้ยลองจัดทีมที่ดีที่สุดของคุณมาสิ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เสียเป็นตัวจริงของแมนยูไนเต็ดที่แบบ ฟิตสมบูรณ์นะฮะ เดอะเนฟใช้ปอปอกบายืนตรงกลางครับ มีบรูโน่มีโรนัลโดมีแรชฟอร์ดหรือกรีนวูดอ่ะประมาณนั้น แล้วก็ตรงกลางที่ยืนคู่กับปอกบาก็คือแม็กโทมิเน่ อันดับแรกเนี่ย สิ่งที่โอเล่ กุนนาร์ โซชาต้องทำก็คือ วิธีการเล่นก่อนครับ คือถึงทุกวันนี้มันยัง มันยังไม่ชัดเจน ว่าแมนยูไนเต็ดในยุคของโอเล่ กุนนาร์ โซชานั้นมีวิธีการเล่นแบบไหน พวกเขาชนะได้ในวันที่เกมรุกมีความมั่นใจครับ ในวันที่บรูโน่ เฟรนเดสเล่นเข้าฟอร์มในวันที่ ตัวรุกคนอื่นๆเอเซนคาวานี่เมสันกรีนวูดแรชฟอร์ด หรือแม้ในยุคปัจจุบันก็คือคริสเตียโน โรนัลโดที่ ทำประตูได้อยู่เรื่อยๆเพียงแต่ว่าการรักษาสกอร์ณตรงนั้นนะครับหรือ การปิดเกมให้ได้เนี่ย บางครั้งมันยังมีความเอ็นอ่อนน่ะคืออยู่ๆก็เสีย อยู่ๆก็ตกเป็นรอง ซึ่งตรงนี้แหละครับมันบ่งบอกว่าเพราะคุณไม่มีรูปแบบวิธีการที่มันชัดเจน ถ้าคุณถามแมนเชสเตอร์ซิตี้เป๊ป กัวร์ดิโอล่าเน้น ทักษะเน้นเทคนิคการต่อบอลบนพื้นและการเกาะกลุ่มเข้าไป เล่นงานคู่ต่อสู้ในกรอบเขตโทษ เราเห็นการต่อบอลสั้นๆตรงหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยพื้นที่สุดท้ายเนี่ยสามสิบหลาสี่สิบหลาปัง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 แล้วจบ ลิเวอร์พูลล่ะดุดันครับกร้าวแกร่ง Heavy Metal Gegenpressing วิ่งไล่วิ่งไล่วิ่งไล่แย่งบอลกลับมาเพื่อ ใช้จังหวะในเกมรุกให้น้อยที่สุดและจบสกอร์ให้คมที่สุดปึ้ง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  เชลซีโทมัส ทูเคิล เน้นความปลอดภัย ยืดหยุ่นสูงหลังสามได้หลังสี่ได้แต่สิ่งสำคัญคือเสียประตูยากมากครับ เสียประตูยากมากแล้วมีเกมรุกทางริมเส้น คล้ายๆกับลิเวอร์พูลที่มีเทรนต์มีร็อบโบ ฝั่งนี้ก็จะมีพวกริชเจมี มาร์กอส อลอนโซที่เติมขึ้นไป พอกลับมามองที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันต้องลุ้นนะครับว่าเอ้ยวันนี้ แนวรุกเล่นดีก็โอเคไป แต่จังหวะการเสียประตูมันก็ ยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่จะบอกว่าเป็นทีมที่เล่นเกมรุกด้วยบอลสั้น ก็ไม่ใช่ชัดขนาดนั้นเกมรุกที่เล่นด้วยการครอสบอลจากริมเส้น อย่างแม่นยำก็ไม่ขนาดนั้น เกมที่ pressing วิ่งไล่แย่งบอลใช้พลังงาน ก็มามาหายหาย เพราะฉะนั้นอันดับแรกเนี่ย มันจะเป็นการบ่งบอกตัวตนของคุณครับว่า คุณมีบุคลิกลักษณะนิสัยอย่างไร โค้ชเป็นแบบไหนมันจะส่งต่อมาถึงตัวนักเตะแบบนั้นครับ ซึ่งตรงนี้แมนยูไนเต็ดยังไม่มีความชัดเจน ข้อสองคือ ตำแหน่งของปอล ป็อกบา ผมอ้างเรื่องของแกรี่ เนวิลมาก็เพราะว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่มีหลายๆคนอยากเห็นปอล ป็อกบาเนี่ย เล่นตรงกลางสนามจริงๆที่ไม่ใช่เป็นตัวรุกทางกราบซ้าย อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งถึงทุกวันนี้ในยุคของโอเล่ปอล ป็อกบาก็ยังไม่มีตำแหน่งที่ มันถาวร มัน ลักลั่นนะฮะอีหลักอีเหลือ คือถามว่าป็อกบาเป็นนักเตะที่ดีไหมโอ้โห world class ครับ แต่ถามว่าช่วงนี้มันดีที่สุดของป็อกบาอยู่ตรงไหนก็คือในทีมชาติฝรั่งเศส เล่นกลางสามคน แล้วก็ในยูเวนตุส เล่นกลางสี่คนแต่เป็น diamond เป็นรูปเพชรนึกออกไหมฮะตอนอยู่ยูเว่เนี่ยมีอเดียปิโลยืนต่ำสุด นะครับ มี มาคิซิโออัตโรวิดาแล้วก็ปอล ป็อกบา เป็นสามคนที่ยืนอยู่ข้างหน้า ซึ่งมันลงตัวครับ ปิโลได้ลูกเก๋าชาญฉลาดอ่านเกมขาด ครอบครองบอลเหนียวแน่น มาคิซิโออัตโรวิดาพลังงานเหลือเฟือวิ่งไล่วิ่งบูวิ่งสู้ ปอล ป็อกบาเลย สบายครับ ใช้อิสระในเกมรุกของตัวเองหรือว่าทักษะเทคนิคพราวๆเพราะว่ามีพี่ๆนั้นคอย support เช่นเดียวกันครับการมาอยู่ในทีมชาติฝรั่งเศส การมีเอ็นโรกองเต้คอยวิ่งไล่คอย support ตรงนั้น ชัดเจน นะครับแต่พอมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดูเหมือนว่าโอเล่จะชื่นชอบในคู่ของเฟร็ดกับแม็กโทมิเน่ใช่ไหมฮะ ซึ่งบางครั้งมันก็ยัง ยังไม่สามารถจะยกระดับขึ้นมาได้ คือดีไม่ดีครับแต่มันดีเพียงแค่ ระดับหนึ่ง การหาทางออกที่เอาป็อกบาไปยืนทางริมเส้นด้านซ้ายบ้าง เป็นตัวรุกบ้างหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็ยังไม่ชัดเจนขนาดนั้น มันสอดคล้องกันครับว่าด้วยรูปแบบวิธีการด้วยครับ หรืออาจมันจะต้องเปลี่ยนระบบเป็น สี่ สาม สาม ลงทุนเกินไปหรือเปล่ากับการเปลี่ยนนักเตะคนเดียว อ่ะอันเนี้ยก็เป็นโจทย์อีก ที่โอเล่ต้องแก้ให้ได้นะครับ ข้อสามคือบทบาทของคริสเตียโนโรนัลโดครับ จริงๆผมว่าเรื่องนี้มันอาจจะมีน้ำหนักเบานิดหนึ่งครับ คือผมเชื่อว่าทั้งสองคนนะคุยกันได้ แต่ว่ามันมีบางกระแสบางสื่อหรือหรืออดีตนักเตะบางคนอย่างเช่นริโอ เฟอร์ดินานด์นะฮะก็บอกว่าเฮ้ยบางครั้งคุณต้องให้เกียรติผู้จัดการทีมหน่อย คุณเป็นเพื่อนกันก็จริงเคยร่วมงานด้วยกันก็จริงแต่โหการออกไปตะโกนนู่นนี่นั่นข้างสนามอยู่ในพื้นที่ technical area ของผู้จัดการทีมมันดูไม่ค่อยเหมาะสม สิ่งที่มันต้องจัดการก็คืออาจจะต้องเรื่องของบทบาทของคริสเตียโนโรนัลโดครับว่า อย่าให้ ควรมีอิทธิพลครับในทีม นั่นคือ การดูแลน้องๆการบิวอัพการช่วย เสริมสร้างน้องๆให้มันแข็งแกร่งขึ้นมา ตรงจุดนั้นต้องมีอิทธิพลครับ แต่ ไม่ใช่มามีอิทธิพลเหนือกว่าผู้จัดการทีม อันเนี้ยต้องเคลียร์กันให้ลงตัว เพิ่งอ่านข่าวที่โรนัลด์คาวานให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นของเขานะครับว่า เจนคล็อปเนี่ยเป็นคนที่ให้เกียรติทุกคนมาก skinship คือประมาณว่าชอบสัมผัสตัวกอดคุยหยอกล้อนู่นนี่นั่น แต่มีวันนึงเคยเกือบทะเลาะกับเจมส์มิลเนอร์แบบแบบฉุนขาดนะครับ โรนัลด์คาวานบอกว่าคล็อปเป็นคนที่มีเสน่ห์ ใจดี น่ารัก แต่เมื่อถึงวันหนึ่งที่ ต้องแสดงบทบาทให้มันชัดเจนว่าใครคือเจ้านายตัวจริง คล็อปพร้อมพร้อมชนตลอด นั่นคือสิ่งที่ เรายังมองไม่เห็นเลยครับเรายังมองไม่เห็นจากโอเล่ กุนนาร์ โซลชา ข้อสี่คือเรื่องของการ ปรับทัศนคติครับมันอาจจะส่งผลในเรื่องของ สภาพจิตใจ ไอ้ความยำเกรงเนี่ย ความยำเกรงต่อคู่แข่ง หรือคู่แข่งมองกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยนะครับมัน มันลดระดับลงมาครับมันลดระดับลงมามันไม่ได้มีความ เกรงกลัวหรือขยาดอะไรขนาดนั้น สิ่งที่มันต้องปรับก็คือเนี่ย ทำยังไงอ่ะ จะกลับมาเป็นเป็นที่ยำเกรงให้กับทีมอื่นๆเหมือนเดิมอ่ะกลับมาทำให้ ทุกทีมที่มาเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้ว แข้งขาสั่นอ่ะ เพราะว่าตอนนี้มันมันโดนล้อกระจายไปหมดเลยครับ รีสอร์ทแอนด์สปาหรืออะไรก็ตามแต่ เพราะว่าเรื่องนี้สำคัญ เพราะการทำงานเป็นทีมเนี่ยมันต้องหล่อหลอมครับ หล่อหลอมให้แบบเหมือนเป็นหัวใจก้อนเดียวกัน ที่มันใหญ่พอ ใหญ่พอที่จะ ลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากับกับศัตรูหรือกับคู่แข่งหรืออะไรก็ตามแต่ แต่ตอนเนี้ย มันอาจจะใหญ่ครับแต่ว่า มันดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อ่ะ เออ มันเลยทำให้ ความน่าเกรงขาม ลดระดับลง ซึ่งมันส่งผลต่อสภาพจิตใจแน่ๆครับ ใครมาเยือนแมนยูไนเต็ดไม่กลัวแล้ว มันมีอยู่ยุคหนึ่งที่ลิเวอร์พูลมีรอยฮอดจ์สันครับ หรือในยุคหนึ่งที่ลิเวอร์พูลมีแกรมซูเนส คืออารมณ์ประมาณนั้นเลย รูปแบบไม่ชัดเจน วิธีการเล่นงงๆอาศัยจังหวะการเข้าทำที่บางวันได้บางวันไม่ได้ แต่ก็พร้อมจะเสียประตูอยู่ตลอดเวลานะ แล้วก็ ไม่มีใครเกรงกลัวอีกแล้ว ใครมาเยือนแอนฟิลด์ที่บอกว่าโอ้โหเป็นนรกของทีมเยือนหรือต้องครั่นคร้ามในการมาเยือนที่แอนฟิลด์ไม่มีแล้วครับ ในยุคนั้นนะครับทั้งแกรมซูเนสแล้วก็รอสัน คือผมกำลังจะเปรียบเทียบว่ามันคล้ายๆกันครับ คล้ายๆกัน แต่ข้อสุดท้ายเนี่ยสำคัญ นั่นคือการมีแชมป์ให้ได้ครับ ถ้าคุณมีแชมป์ปั้ง สถานการณ์มันเปลี่ยนครับ ความมั่นใจเปลี่ยน การเดินไปข้างหน้าเปลี่ยน เพราะต่อให้คุณ พยายามบอกกับทุกคนเสมอว่า เราทำงานของตัวเองได้ดีอยู่นะ เรามาถูกเส้นทางแล้วนะ วิธีการที่เราทำอยู่เนี้ยมันถูกต้องแล้วนะ มันไม่มีใครฟังคุณหรอกครับ เพราะฟุตบอลมันเป็นเรื่องของผลลัพธ์และเกียรติยศครับ มันอยู่ในช่วงความอดทน ที่ต้องพยายามปีนป่ายกันไป ต่อให้คุณเล่นดีเล่นเยี่ยมชนะสวย แต่มันเป็นแบบนี้สี่นัด หายไปสองนัด กลับมาทำได้อีกสามนัดหายไปอีกสี่นัดหรืออะไรเงี้ย มันก็จะเป็นการเส้นกราฟหรือไดนามิกที่มันแบบ อยู่แบบนี้ไปเรื่อยมันไม่พุ่งสักทีครับ ซึ่งการพุ่งตรงนั้นแหละ มันต้องมีแชมป์ โอเล กุนนาร์ โซชาเข้ามาคุมแมนยูไนเต็ด ยังไม่มีแชมป์เลยครับ ครั้งหนึ่งเยนคล็อปก็เคยโดนแบบนี้ครับ ช่วง สามสี่ ปีแรก แต่ตรงนั้นเนี่ยมันยังเห็นภาพ มันยังเห็นภาพด้วยวิธีการที่อ๋อมันเล่นแบบนี้ว่ะ เรายังพอพอเห็นภาพชัดอยู่ แต่แชมป์มันไม่มาสักทีอ่ะ จนถ้ามันมาปลดล็อกได้แชมเปี้ยนส์ลีกสองพันสิบเก้าเนี่ยแหละครับ ทุกอย่างมันเลยแบบ โบยบินเลย เหมือนกันครับ โอเล กุนนาร์ โซชาก็เลยต้อง ต้องมีแชมป์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งความคาดหวังในซีซั่นนี้ครับ มันเต็มไปโอ้โหก้อนใหญ่มหาศาลมาก คุณได้กองหลังอย่างวารานเข้ามา คุณได้ ตัวรุกดาวรุ่งอย่างเจดอนซานโชที่คุณอยากได้มาตลอด สองสาม ปีหลัง คุณได้ซูเปอร์สตาร์หรือฮีโร่กลับมาบ้านอีกครั้งอย่างคริสเตียโนโรนัลโด บวกกับขุมกำลังที่มีอยู่ เด เค อาร์ วานบิสซาก้า วารานแม็กควาย ลุคชอ ป็อกบา แม็กโทมิเน่ บรูโน่ แรดฟอร์ด เมสันกรีนวูด คริสเตียโนโรนัลโด เอสันคาวานี่ อองโตนี่ มาร์ซิยาล ชื่อเหล่านี้ครับ คู่ควรกับการเป็นแชมเปี้ยนทุกคนอยู่แล้วครับ แต่มันยังไม่เกิดขึ้น ในยุคของโอเล กุนนาร์ โซชา ซึ่งจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ถ้าเราจะขอทั้งหมด ห้าข้อเนี่ยนะฮะ หนึ่ง วิธีการเล่นมันชัดเจนมากกว่านี้หน่อย สอง ตำแหน่งของป็อกบาเอายังไง สาม บทบาทของคริสเตียโนโรนัลโด สี่ สร้างความยำเกรงอีกครั้งหนึ่งให้กับคู่แข่ง และห้า ต้องมีแชมป์ครับ ทั้งหมดนี้ มันเป็นด่านทดสอบเป็นอุปสรรคที่ทำให้โอเล กุนนาร์ โซชานั้นยังก้าวข้ามไปไม่ได้ ซึ่งถามว่าทำได้ไหม ผมไม่รู้ครับ แต่ถ้าวัดจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ถ้าจะมีทั้งห้าข้อนี้เกิดขึ้น หนทางที่มันง่ายที่สุดกว่าจะผ่านทั้งห้าข้อนะครับ คือการเปลี่ยนกุนซือครับ ผมไม่สามารถคาดหวังว่าแกรมซูเนตจะทำได้แบบนี้ ผมไม่สามารถคาดหวังว่ารอย ฮอดจ์สันจะทำได้แบบนี้ เช่นเดียวกันครับผมไม่สามารถคาดหวังได้ว่าแบรนด์ โรเจอร์สจะมีคุณสมบัติมากเพียงพอที่จะพาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จได้ สุดท้ายก็จนกระทั่งมาเจอเยอร์เกน คล็อป ผมไม่รู้ว่าการบริหารจัดการของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมองวิถีหรืออนาคตข้างหน้าเป็นอย่างไรครับ แต่ถ้า อยากจะทำให้ได้ อยากจะก้าวข้ามหรือมีความเป็นแชมเปี้ยนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ ต้องตัดสินใจครับ ต้องตัดสินใจ หวังว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วกัน ขออนุญาตเอาใจช่วยอยู่ห่างๆนะครับ นานๆจะคุยเรื่องแมนยูไนเต็ดแบบจริงจังแบบนี้สักทีหนึ่งนะฮะคิดเห็นไงบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับแฟนผีที่อยู่ในช่องนี้คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับหรือคิดเห็นยังไงที่มันแตกต่างจากผมส่งมาได้เลยไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวตามกดหัวใจให้ทุกเม้นต์เหมือนเช่นเคยนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ